อากาศฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาพี่น้องมากินกาแฟยามเช้าเด้อ กินตอนรับฝนพี่น้อง มา หมอกาแฟเช่นเคยจ้า แก้วนี่ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมนี่ เอาสำนี่ละ ใหญ่กว่านี้มันไม่มีเว้ยถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเอาอยู่เอาชง อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้เอาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มารับประทานกาแฟยามเช้ากันเลยพี่น้องมา เปิดดิ น้ำเท่าไหร่มันจังสิพอเนาะแก้วใหญ่กว่านี้กะบ่ถึกเด้นี่ โอ้ บ่มีบ่ใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อยเถอะป้ายแก้วก็ได้น้อยโพดนี่ ลูกพี่น้อง โอ๊ย แก้วท่วมหัวเลยเนาะ น้อยโพดทำเนี่ย ไหนขนมล่ะมากินด้วย ยามเช้า ขนมอยู่ไสล่ะ มีขนมมากินด้วย เบ้ยเดี๋ยวพี่น้อง ฝอยทอง <laughs> ขนมปังหน้า คือฝอยทองทางหน้ามันเนาะมาพี่น้องกินน้ำกันเด้อ มะไฟก็มีเด้อพี่น้อง นี่มะไฟก็มีจ้า นี่ก็เอิ้นมะไฟ มะไฟก็มีมากินน้ำกันเด้อ ก่อนอื่นเดี๋ยวลองชิมมะไฟก่อน กินหลายบ่ได้เด้อนี่ โอ้พี่น้องมา หวาน หวานหวาน สับปะรดก็มี โอ้ดูพี่น้องเอ้ย น้อยกว่านี้มีอีกไหมสับปะรดเนาะ มากินกาแฟมา เอ้ยมาเด้อมาเด้อ เอ้ยเดี๋ยว วันหลังจะเอาใหญ่กว่านี้แก้วอันนี้มันน้อยโพด โอ้ย มาพี่น้องมาเอ้ย สวัสดียามเช้าจ้ามากินกาแฟกับยายพัดเด้อพี่น้องเด้อ ขนมด้วยจ้า กินกาแฟกับขนมนี่จ้า มา มากินด้วยกันพี่น้อง เชิญจ้า ชนแก้วหน่อยจ้า ยามเช้าจ้า ทักทายยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มื้อนี่แหละกิน มีแฮงยาวเหนียว บ้านพี่น้องฝนตกบ่ บ้านยายตกหมดวัน วันนี้ก็ครึ้มมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตกได้ตกดีเนาะ เขาซองอึ่งก็เต็มห้องอึ่ง โอดเอด โอดเอด รถเพิ่งลงมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ซองอึ่งเขาขนอึ่งลงมา พอปันเขาขนอีหยังเนาะ อุ้ย เสียงแซวสะอึ่ง แต่ยายก็บ่กินดอก ยายสงสารมัน เอาเว้าเรื่องจริงเด้อนี่ พี่น้องเอ้ย พูดเรื่องว่า พูดเรื่องถึงกบหรือว่าอึ่ง ยายบ่กินดอกเด้ กะว่าตอนที่แรกเนาะ ยายไปเห็นเขามอง โอ้ มาเบิ่ง มาเบิ่งกบ มาเบิ่งอึ่ง เขาว่า บัดทีนี้เขาถือออกมาเนาะ เขาถือออกมา มันก็ถางอย่างนี้ ทีนี้มัน พี่น้องเอ้ย มันเอามือมาเช็ดตา เช็ดจังซี่แหละ มันเอามือมาเช็ดตา ก็คิดสงสารมันพี่น้อง <laughs> ก็เลยเลิกกินตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พี่น้องเอ้ย บ่กินดอกอึ่งกบ พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ยายบ่กิน อึ่งกับกบนี่ยายบ่กิน เวลาเขาจะเฮ็ดกินเนาะ ก็เอาเกลือใส่ อุ้ย มันก็ โอ้ยเนาะ มันเช็ดหูเช็ดตามันพี่น้อง เออ มันเอามือมันเช็ดตา เออ ตีนมันก็เคี้ย เคี้ย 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 มือมันก็เช็ด เออ เช็ดนั่นเช็ดนี่ ยายก็เลยเห็นก็เลย ยายเลิกกินตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเลยพี่น้อง เออ ยายสงสารมัน แต่ว่าไผกินยายก็บ่ว่าดอกว่า เออ สำหรับยายคนเดียวยายบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ อึ่ง ยายก็ดูคลิปเพื่อนๆ เออ ต้มอึ่งต้มหยัง โอ้ย <laughs> ยายก็บอกว่าน่าแซ่บอยู่จ้า แต่อันนั้นเรื่องจริงนั้นยายไม่กินจ้า อึ่งกบอึ่งเขียดอิหยังสักอย่างทุกอย่างยายไม่กินเด้อจ้า ขออภัยทุกคนนะจ้า บ่ว่ากันเนาะ เออ ผู้กินก็กิน อันยายบ่กินดอกจ้า วันนี้ยายก็จะเข้าไปในเมืองพี่น้องเอ้ย แค่นี้เด้อจ้า มากินกาแฟด้วยกัน ฝนครึ้มมาแล้ว เดี๋ยวจะตกอีกแล้วพี่น้อง อา ชนแก้วหน่อยจ้า โอ้ย กินหลายเด้อมันสั่นอยู่จั่งซี้เด้ยาย ถ้ากินเด้อ ถ้ากินหลายปุ๊บนะกาแฟปุ๊บ กินปุ๊บพี่น้องเอ้ย นี่มันจะลงแข้งลงขา ลง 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 มันก็จะลงแข้งลงขา มันก็สั่น ยิก ยิก <laughs> มันสั่นเลยพี่น้อง คือมันลงแข้งลงขา ซดเข้าไปแล้ว มันไปตามนี่ ตามนี่ พี่น้องเอ้ย แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า วันนี้มาทักทายยามเช้า จะมากินกาแฟนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินมะไฟด้วยจ้ะ มะไฟลูกใหญ่ๆ พี่น้อง ลูกโตโต มะไฟจ้ะ ลูกยังใหญ่เลย แต่ว่าหวานหวานเด้อพี่น้องเด้อ หวาน ลองกินดูสิ หวาน โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย